อ่ะทีนี้เราก็มาปลดล็อกสวนสัตว์กันนะครับ อ่ะกดไปเลยนะฮะ อ่ะกำแพงก็จะถูกทำลายลงแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสวนสัตว์เนี่ยเป็นยังไง อ่ะอันนี้ก็คือคอกของ อันนี้คือคอกของนกกระจอกเทศนะครับ นกกระจอกเทศเนี่ยมันมันสามารถไข่ได้ด้วยนะ แล้วเราเนี่ยก็สามารถเอาไข่เนี่ยไปขายให้กับ คนที่มารับซื้อได้นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือคอกของหมีแพนด้านะ คอกของหมีแพนด้าเนี่ยก็มี ต้นไม้ไผ่ด้วยนะฮะ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะฮะ อ่ะแล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเมืองอาเซนกันอีกแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ มาปลดล็อกสวนสัตว์ในเมืองอาเซนกันนะครับ อ่ะคนนี้เขา ชื่อข้าวน้ำนะครับ คือเราต้องปลูกก่อนนะแต่ว่ามันก็โตนานหน่อยข้าวน้ำตัวเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเราไป ไปเลี้ยงสัตว์กันอีกดีกว่า ไปเลี้ยงนกโดโด้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปที่ฟาร์มกันเลยนะฮะ อันนี้ก็คือฟาร์มของเรานะ อันนี้คือ อันนี้ก็คือคอกของสัตว์ โอ้โห ตอนนี้มันไข่เยอะมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บไข่ของนกโดโด้กันก่อน ไข่เยอะมาก สิ่งที่เราจะทำในตอนนี้เนี่ยคือเราจะจะต้องพยายามขยายพันธุ์นกโดโด้ไปให้เยอะๆนะครับ เพื่อเราเนี่ยจะเอา เนื้อของนกโดโด้เนี่ยไปขายนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาไข่ใส่ลังตรงนี้ก่อน อ่ะตรงนี้ด้วย อ่ะไข่เยอะมาก อ่ะ เอออ่ะใส่ตรงนี้แล้วกัน อ่ะไข่อีกละ โอ้ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีอีกไข่ มีไข่เยอะมาก
Nope.
อ่ะตรงนี้อีกอัน โอ้ตรงนี้กระเด็นมาไกลมากตรงเนี้ย อ่ะเก็บไข่ โอ้โหตอนนี้คือไม่มีที่ใส่ไข่แล้วอะ อ่ะโอ้โหมันไข่รัวๆเลยอะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ วิเราต้อง ไปซื้ออาหารให้มันก่อน ตอนนี้คืออาหารของมันจะหมดละ อ่ะแล้วก็ซื้อขวดมาด้วย ขวดซื้อขวดออกมา อ่ะเดี๋ยวเราจะไปรีดนม กับกวางด้วยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปที่ฟาร์มนกโดโด้กันก่อน โอ้โหเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวมาเก็บไข่ก่อน โอ้โหตรงนู้นโอ้โหกระจุยกระจายมาก ตอนนี้คือไม่มีที่ใส่แล้วอะตอนนี้คือเรามีไข่ทั้งหมดสิบแปดฟองอะ เยอะมาก อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหมันจะออก อุ๊ยอย่าออก อ่ะฆ่าให้หมดเลย อ่ะแล้วก็เก็บเนื้อมาด้วย อ่ะเดี๋ยวออกจากตรงนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวเราไปที่คอกของกวางนะฮะ กวาง เอาแล้วทำไมอีกวางตรงนั้นมัน มันขึ้นว่ามันไม่มีกองข้าว เนี่ยกองข้าวผมก็ วางไว้ตรงนั้นอ่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหมันจะออกมันจะออก อ่ะเดี๋ยวเรามารีดนมจาก กวางกันนะฮะ อ่ะเอาอ้อยให้มันแล้วก็เอาขวดเนี่ยตักเอานมนะฮะ อ่ะเต็มแล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ละ อ่ะเปลี่ยนตัวต่อไป อ่าแล้วก็ตักนมมา อ่าตัวเล็กตัวเล็กยังรีดนมไม่ได้นะฮะ อ่ะตัวนี้รีดได้ยาวๆอ่าหมดละ อ่ะเดี๋ยวเรามาตักกับตัวนี้ อ่าตัวนี้คืออ้อยของเราหมดละ อ่ะเดี๋ยวเราเอานมเนี่ยไปขายก่อนนะฮะ ไปขายให้กับแม่ค้าคนที่มารับซื้อนั่นน่ะ อ่ะตรงนี้นะครับ อ่ะขายไปเลย อ่ะเราได้เท่าไหร่ดูดิ อุ้ยได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปที่ตรงกำแพง ตรงกำแพงคำสาปนะฮะ เดี๋ยวเราไปขยายเมืองของเรากัน อ่ะอยู่ข้างหน้านะฮะอยู่โค้งข้างหน้า อ่ะตรงนี้นะครับ อ่านี่ไงกำแพงคำสาป อ่ะกดไปที่กำแพงนะครับ เราต้องใช้เงินประมาณสองร้อยนะฮะในการขยายเมือง อ่านี่นะครับ อันนี้คือเมืองที่เราปลดล็อก อ่ะแล้วตรงนั้นก็มีร้านค้าด้วยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นโซนเมืองสไตล์โมเดิร์นนะฮะ อ่ะอันนี้เขาก็ขาย เมล็ดต้นไม้นะครับ มีต้นไม้เยอะมากเราสามารถเอาต้นไม้ตรงนี้เนี่ยไปปลูกได้นะฮะ แล้วเราก็สามารถเอาผลของมันเนี่ยมา มาขายได้นะฮะ ตรงข้างหน้ามันจะมีร้านร้านค้าขายผลไม้อยู่นะฮะ โอ้โหตอนนี้ ตอนนี้คือไข่นกโดโด้เยอะมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บไข่ก่อน โอ้โหเยอะจัด ตัวนี้คือไม่มีที่วางไข่แล้วอะ แล้วทำไมไม่ฟักด้วยวะ ไข่แล้วทำไมไม่รู้จักฟักด้วย ตอนนี้คือเรามีไข่ ประมาณยี่สิบสามฟองอะ ยี่สิบสามฟองอะทำอะไรไม่ได้เลยอะ อ่ะเดี๋ยวเรามาย่างเนื้อนกโดโด้ก่อน อ่ะแล้วก็มาซื้ออาหารให้กับนกโดโด้ด้วย อ่ะเดี๋ยวเราเอาอาหารเนี่ยไปให้นกโดโด้ก่อน ตอนนี้คือ รังไม่มีอาหารละ อ่ะเปิดกรงเอ้ากรงอยู่ไหนอ่านี่ ตรงนี้อุ้ยอย่าออกนะอย่าออกอย่าออก อย่าพึ่ง พวกนี้มันจะมันจะออกว่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาเอาอาหารเนี่ยใส่ในตรงนี้ให้มัน อ่ะใส่ไปให้หมดเลย อ่ะแล้วก็ฝั่งนี้ด้วย เอาหมดแล้วอ่ะ อ่ะใส่ไข่เข้าไปตรงนี้ก่อน อ่ะฟักเร็วๆด้วย วิตรงนี้ตรงนี้ก็ฟักแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราเอาไข่ใส่เข้าไปในรังก่อน อ่ะตรงนี้ด้วย อ่ะไข่อีกแล้ว โอ้โหตอนนี้คือนกโดโด้เยอะมาก ตรงนี้ก็อาหารหมดแล้วอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารก่อน ไอ้พวกนี้คือกินหมดเร็วมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคอกกวางก่อน โอ้โหกวางคือกินหญ้าหมดเกลี้ยงจริงอะ บล็อกหญ้าในคอกนี่คือแบบหมดกินหมดเกลี้ยงอะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บไข่นกโดโด้ก่อน อ่ะแล้วก็วางไข่เนี่ยใส่ใส่ใน อ่ะใส่ในรังตรงนี้นะฮะ โอ้โหตอนนี้คือไม่มีที่วางไข่ละ นกโดโด้คือเยอะมาก เราจะฆ่ามันดีไหมเนี่ย อ่ะเก็บไข่ก่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาฆ่านกโดโด้กันนะฮะ เอาฆ่ามาครึ่งหนึ่งแล้วกัน ฆ่ามาแค่แค่ครึ่งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมันสูญพันธุ์ถ้าฆ่าหมดอ่ะ เพราะเพราะว่านกโดโด้พวกนี้เนี่ยคือมันซื้อมาไม่ได้นะฮะถ้าหมดแล้วเนี่ย ก็คือก็คือจบนะฮะ คือเราต้องไปเลี้ยงสัตว์ตัวอื่น หรือว่าจะเลี้ยงกวางก็ได้นะฮะถ้าถ้าทุกคนอยากเลี้ยง แต่ว่ากวางเนี่ยมันสามารถ รีดนมได้นะฮะสามารถเอานมเนี่ยมาขายให้กับคนที่มารับซื้อได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราฆ่านกโดโด้ก่อน โอ้ยอีพวกนี้ โอ้วิ่งกระจุยกระจายมาก อุ้ยเอาเอามาหลบเข้าไปในข้างข้างในแล้วอะ อ่ะฆ่าพวกนี้ก็ได้ อ่ะพอแล้วมั้ง อ่ะเราได้ยี่สิบยี่สิบสองอันแล้วอะ อ่ะเดี๋ยวเราเอาเนื้อเนี่ยไปย่างกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปที่โกดัง อ่ะจุดไฟให้หมดเลย แล้วก็เอาเนื้อของนกโดโด้เนี่ยมาย่างนะครับ อ่ะย่างให้หมด อ่ะทีนี้ก็รอให้มันสุกนะฮะ แต่ก็อาจจะต้องรอนานหน่อยแหละเพราะว่าเนื้อย่างเยอะมาก อ่ะตอนนี้ก็สุกแล้ว อ่ะทีนี้ก็เนื้อก็สุกหมดแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราเอาเนื้อเนี่ยไปขายกัน อ่ะมาขายให้กับคนที่มารับซื้อตรงนี้นะฮะอ่ะขายทั้งหมดเลย อ่ะเราได้เงินมาแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราเอาเงินเนี่ยไปปลดไปขยายเมืองกันนะฮะ อ่ะตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาขยายเมืองกัน อ่า ขยายเมืองเรียบร้อย อ่ะและตรงข้างหน้าเนี่ยก็มีร้านค้าด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคือร้านค้าอะไร อันนี้ก็จะเป็นเมืองที่เราขยายมานะฮะ อ่ะตรงนี้ อ่ะเขาขายพวกอุปกรณ์ทำการเกษตรนะฮะ อ่ามีมีขวานด้วยนะฮะ ขวานเอาไว้ตัดต้นไม้นะครับ อ่ะ อะไรตรงนี้เนี่ยก็คือสวนสัตว์นะครับ สวนสัตว์เนี่ยคือเราต้องใช้เงินประมาณห้าร้อยเหรียญนะฮะในการปลดล็อกตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราซื้ออาหารให้นกโดโด้ก่อน อ่ะเดี๋ยวเราวิ่งไปที่คอกนกนกโดโด้ โอ้โหตรงนี้ตรงนี้ ไข่เยอะมาก อ่ะตรงนี้ก็ ตรงนี้อาหารหมดละ อ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บไข่กันก่อน อ่ะเอาอาหารเนี่ยใส่ในรังให้มันนะฮะ อ่ะแล้วก็เอาไม่ใช่อันนี้ขวด อ่ะเอาอาหารใส่ในรังให้มัน อ่ะขยายพันธุ์กันเยอะๆเราจะได้มีเงินเนี่ยไปปลดล็อกสวนสัตว์ ถ้าเราปลดล็อกสวนสัตว์แล้วเนี่ยคือเราสามารถเอาเนื้อพวกแรดพวกไอเนี้ยไอคอกตรงเนี้ย สามารถเอาเนื้อพวกนี้เนี่ยไปขายได้นะฮะไปขายไปขายให้กับสวนสัตว์ได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราเอาเนื้อเนี่ยเอาไม่ใช่เนื้อเอาอาหารเนี่ยใส่ให้มันนะฮะ อุ๊ยแล้วไอ้นี่จะมาขวางทางทำไมเนี่ยหลบไป หลบไป ไอ้นี่อุ๊ยออกไม่ได้เนี่ยเออ อ่ะเราปล่อยให้มันขยายพันธุ์ไปเยอะๆนะฮะ อ่ะแล้วก็เอาเอาอาหารเนี่ยมาให้กับแรดด้วย อ่ะเอาใส่ในรังให้ตัวนี้ให้มัน เพื่อให้มันเนี่ยขยายพันธุ์นะฮะ เราจะได้มีเนื้อเนี่ยเอาไปขายให้กับสวนสัตว์ได้นะฮะ อ่ะขยายพันธุ์เยอะๆนะ เราจะได้มีเนื้อไปขายให้กับสวนสัตว์ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงคอกนกโดโด้กันบ้าง โอ้โหไข่กระจุยกระจายมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บไข่ก่อน อ่ะเดี๋ยวเราเอามาไข่เนี่ยมาใส่ในรังตรงนี้นะฮะ อ่ะแล้วก็ตรงนี้ด้วย อ่ะใส่ไป อ่ะไม่มีไม่มีที่ใส่แล้วอะ ตอนนี้คือเรามีไข่ประมาณยี่สิบสามฟองนะฮะ อ่ะไข่อีกละ อ่ะเดี๋ยวนะไอตัวนี้มันอึหรือเปล่า อ่านี่ไงอึ เราได้มาสองอันนะฮะ เราสามารถเอาไปขายให้กับคนที่มารับคนที่มารับซื้อได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเอาไปขายกัน อ่ะเอาไปขายให้กับคนที่มารับซื้อนะครับ เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บไข่นกโดโด้ตรงนี้กันก่อน ไข่กระจุยกระจายมาก โอ้โห รังอาหารตรงนี้ยังเต็มอยู่เลยอ่ะ มันไม่กินกันเหรอ ทำไมไม่กินอาหารอ่ะไอ้พวกนี้ อ่ะเดี๋ยวเราเอาอึเนี่ยไปขายก่อน ไปขายให้กับคนนั้นนะฮะ อ่ะเอาอึขายไปเลย อ่ะเราได้มายี่สิบ ยี่สิบเหรียญนะฮะ แล้วก็ไปซื้ออาหารให้กับสัตว์ด้วย อ่ะแล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้ตรงนี้ด้วย เมื่อกี้ผมซื้อมาแล้วแล้วลืมปลูก อ่ะเดี๋ยวเราเอาอาหารเนี่ยไปให้กับน้องโดโด้กัน ไม่ น้องโดโด้ มันเต็มแล้วนี่อาหารเต็มแล้วนี่ มันยังไม่กินกันเลยอ่ะ มันยังไม่กินอาหารเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเอาไข่ไว้ตรงนี้ก่อน เอาไข่ใส่ในรังตรงนี้ เนี่ยอาหารยังเต็มอยู่เลย อ่ะตอนนี้คือไม่มี ที่วางไข่ละ ตอนนี้คือเรามีไข่ตั้งยี่ สามสิบสามสิบสามสามสิบสี่ฟองอ่ะเยอะมาก อ่ะตรงนี้อีกอัน แล้วเราจะทำยังไงกับไข่พวกนี้ดีเนี่ย มันไม่มีที่วางแล้วอะ เอาเอาแล้วไอ้ตัวนี้ติดบั๊กก่อนเอามันเป็นอะไรอะ นี่ออกไปดิ จะมาอยู่อะไรข้างล่างนั่นอะ อ่ะตรงข้างบนก็มีนกโดโด้ด้วย อ่ะไข่อีกแล้ว ตอนนี้คือเรามีไข่ตั้งสามสิบเจ็ดฟองอ่ะอาจจะเราปาทิ้งเลยแล้วกัน ถ้าเราปาเนี่ยเราคือเราจะมีสิทธิ์ได้ นกโดโด้ด้วยนะฮะแต่ว่ามันก็มีสิทธิ์น้อยนะอันนี้ไง เห็นไหม มันก็มีสิทธิ์น้อยนะฮะ บางฟองก็ได้บางฟองก็ไม่ได้นะฮะ อ่ะปาทิ้งให้หมดเลยแล้วกัน โอ้โหตอนนี้คือเรามีนกโดโด้เยอะมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บนมกวางกันบ้างดีกว่า อุ้ยอ่ะเก็บมาเยอะๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปในในคอกกัน อ่าอ้อยไป แล้วขวดไปอยู่ข้างบนได้ไงนั่นอ่ะ อ่ะเอา เอาอ้อยไป แล้วก็เอานมมา อ่าเอาหมดละ อ่าเอาอ้อยไป เอามันยังไม่กินเลยเนี่ย อ่าไอตัวนี้ไอตัวนี้อ่ะแล้วก็ตักนมจากมันมา ไอพวกนี้พวกนี้ ไอพวกนี้มันซ่อนอยู่ตรงเนี้ย อ่าอันตัวสุดท้าย อ๋ออุ้ยเมื่อกี้เผื่อตี ไม่ใช่เราจะเอาอ้อยให้แต่ว่าเราไปตีมันอะ อ่ะเอาอ้อยไปแล้วก็เอานมมา อ่าหมดละ เราได้นมมานิดหน่อยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราเอานมเนี่ยไปขายกัน โอ้โห ตอนนี้คือนกโดโด้เราเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาขายให้กับแม่ค้าตรงนี้กัน คือตอนนี้คือเราต้องการเงินประมาณ ห้าร้อย เหรียญนะฮะ ในการขยายสวนสัตว์นะ ในการปลดล็อกสวนสัตว์นะครับ โอ้โห ไข่ ไข่ก็เยอะนะเนี่ย แล้วไอ้ตัวนกโดโด้พวกนี้มันจะถึง ห้าสิบ ตัวไหมเนี่ย อันเดี๋ยวเราฆ่ามันเลยแล้วกันนะฮะ ผมว่าไม่น่าจะถึงหรอก อย่างน้อยก็ได้ น่าจะได้ประมาณ สามสิบ ตัวนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราฆ่ามันก่อน โอ้โห แล้วไข่เยอะมาก อ่ะ ฆ่าให้หมด ไข่เยอะมากตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวเอาไข่วางไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะ เอาไข่ใส่ในรังตรงนี้ ลบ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  อ่ะ เอาไข่ใส่ในรังตรงนี้ คือตอนนี้เราได้นกโดโด้กี่ตัวแล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราฆ่ากันต่อ ผมว่ามันไม่น่าจะถึง ห้าสิบ ตัวหรอกเนาะ อย่างน้อยก็น่าจะได้ประมาณ สามสิบ ตัว อ่ะ โอ้โห แล้วไข่มันอยู่ข้างในอ่ะ มันเก็บไม่ได้อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บไข่ตรงนี้กันก่อน โอ้ ไข่ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ยัง อ่ะ เอาใส่ เอาไข่ใส่เข้าไป อ่ะ ไข่เต็มละ อ่ะ เดี๋ยวเราไปที่ฟาร์มนะฮะ ไปที่ เอ้ย อ หลีกดิ จะมาขวางทางทำไมเนี่ย หลีกดิ อ่ะ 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 เดี๋ยวเราไปย่างเนื้อนกโดโด้กันก่อนนะฮะ อ่ะ มาย่างเนื้อนกโดโด้กันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเอาเนื้อนกโดโด้มาก่อน อ่ะ ย่างไป อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย อ่ะ อ่ะ เนื้อนกโดโด้บางอันก็สุกแล้วนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ก็สุกแล้ว อ่ะ สุกหมดแล้วนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาเนื้อนกโดโด้เนี่ยไปขายกันนะฮะ อ่ะ เอาไปขายให้กับพ่อค้าอยู่ตรงนู้น อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้ ได้เงินกี่เหรียญนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรา เราได้เงินแค่ สี่ร้อย เหรียญนะฮะ อ่ะ เราต้องการอีกนะ เพราะว่ามันยังไม่ถึง ห้าร้อย เหรียญเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาฆ่านกโดโด้อีก อ่ะ เดี๋ยวเรามาฆ่านกโดโด้กันอีกนะฮะ เพื่อเราจะเอาเนื้อนกโดโด้เนี่ยไปขาย เพื่อจะให้เงินเราถึง ห้าร้อย เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปลดล็อกสวนสัตว์กันนะครับ อ่ะ ฆ่าให้หมด อ่ะ น่าจะถึงแล้วแหละนะครับ อ่ะ แต่ว่า อ่ะ ฆ่าอีก อ่ะ อีกตัวแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเราเอาเนื้อนกโดโด้เนี่ยไปขายไป ไปย่างกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเก็บเนื้อนกโดโด้ที่มันกระจุยกระจายอยู่ข้างนอกนี้ก่อน อ่ะตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นอีกอัน อ่ะทีนี้เราก็เอาเนื้อนกโดโด้เนี่ยไปย่างกันนะครับ อ่ะย่างให้หมดเลย อ่ะทีนี้ก็รอให้มันสุกนะครับ อ่าเนื้อสุกแล้วนะครับ อ่ายังเหลือแค่สี่อันนะครับที่ยังไม่สุก อ่ะสุกอีกอันแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะทีนี้ก็สุกหมดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเอาเนื้อนกโดโด้เนี่ยไปขายกัน อ่ะขายกันเลยนะครับ อ่าทีนี้เราก็ได้ได้เงินมาประมาณเจ็ดร้อยเหรียญนะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาปลดล็อกสวนสัตว์กันนะครับ อ่ะกดไปเลยนะฮะ อ่ะกำแพงก็จะถูกทำลายลงแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสวนสัตว์เนี่ยเป็นยังไง อ่ะอันนี้ก็คือคอกของ อันนี้คือคอกของนกกระจอกเทศนะครับ นกกระจอกเทศเนี่ยมันมันสามารถไข่ได้ด้วยนะ แล้วเราเนี่ยก็สามารถเอาไข่เนี่ยไปขายให้กับ คนที่มารับซื้อได้นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือคอกของหมีแพนด้านะ คอกของหมีแพนด้าเนี่ยก็มี ต้นไม้ไผ่ด้วยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปฝั่งนั้นกัน อ่ะตรงฝั่งนั้นเนี่ยก็จะมีร้านค้าด้วยนะครับ อ่ะแล้วตรงนี้เนี่ยก็เป็นคอกของไก่นะ ไอไก่ตีอ่ะมันจะมันจะต่อยไม่ใช่มันจะเตะแล้วนะไอไก่พวกเนี้ย อ่ะแล้วตรงนี้ก็จะมี quest ด้วยนะครับ quest เนี่ยก็คือเราต้องฆ่าไอไก่พวกนี้นะให้ได้ประมาณสองตัวนะครับ อุ้ยโอ้โหโอ้โหมันโจมมันโจมตีแรงมาก อุ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ยมันโจมตีทีเดียวเราตายเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันใหม่นะฮะ ทำไมมันโจมตีแรงจังวะ อ่ะไอตัวนี้ก็ได้โอ้โหอุ้ยมันตายอุ้ยมันจะตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอย่านะอุ้ย ไม่กล้าเข้าไปใกล้มันอ่ะ กลัวมันจะเตะอ่ะ อ่ะตายแล้วหนึ่งตัว อ่ะอุ้ยโอ้โหโอ้โหแรงมาก อ่ะเราต้องการแค่อีกตัวนะครับ เราต้องฆ่าให้ได้อีกตัวนะครับ อ่ะอุ้ยตัวนั้นตัวนั้นจะตายแล้ว อ่าเราอ่ะทีนี้เราก็สำเร็จ quest แล้วนะฮะ เราก็ได้เงินประมาณประมาณยี่สิบเหรียญนะครับ อ่ะตรงนี้ก็สามารถเอาของพวกนี้เนี่ยมาขายให้กับพ่อค้าตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถขายเนื้อ ปลาเนื้อแรดได้นะครับ อ่ะและตรงนี้เนี่ยก็คือสัตว์นะครับ เราสามารถซื้อสัตว์พวกนี้เนี่ยมาใส่ในสวนสัตว์ของเราได้นะครับ เพราะว่าสวนสัตว์ของเราเนี่ยคือมันไม่มีสัตว์นะ คือเราต้องซื้อสัตว์พวกนี้เนี่ย มาใส่ในสวนสัตว์ของเรานะครับ และตรงนี้เนี่ยเขาก็ขายรัง รังใส่ไข่ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราซื้อมา อ่ะหนึ่งอันแล้วกันนะครับ อ่ะเราก็ได้ห้าอันนะ ซื้อทีเดียวได้ห้าอันนะครับ อ่ะแล้วเราเนี่ยก็สามารถเอาไปวางตรงคอกนกกระจอกเทศตรงนี้ได้นะครับ แล้วนกกระจอกเทศเนี่ยมันก็จะไข่นะครับ เราสามารถเอาไข่เนี่ยไปขายให้กับพ่อค้าตรงนู้นได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรารอให้มันไข่ อ่านั่นไงนั่นไง อ่ามันไข่ละ อ่าแล้วก็เก็บ อ่าเก็บ อ่าเก็บไงอ่ะ อุ้ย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 ช่วยอุ้ยอุ้ยแล้วทำไมมันโจมตีอ่ะอุ้ยเดี๋ยวนะอุ้ยปิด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 ก่อนปิดก่อนอุ้ยอุ้ยมันจะออก อุ้ยแล้วทำไมมันโจมตีอ่ะเอาแล้วเราก็ไม่ได้ไข่มันมาด้วย อ่าผมว่าไอ้นกกระจอกเทศเนี่ยมันน่าจะกดนานอ่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาซื้อสัตว์ เอาไปไว้ในสวนสัตว์ของเราดีกว่านะฮะ อ่าเดี๋ยวเราซื้อ อ่าหมีขั้วโลกนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเอามาวางตรงคอกตรงนี้แล้วกันนะฮะ อ่าวางเสือก่อน อ่านี่นะครับเสือ เสือในสวนสัตว์ของเรา อ่าสวนสัตว์ของเราก็มีเสือแล้วนะครับ อ่าแล้วก็วางอ่าเดี๋ยววางอูฐก่อนอ่านี่ไงอูฐ อูฐมันต้องอยู่ในทะเลทรายดิ อันนี้มันไม่มีทะเลทรายอ่ะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นคอกหมีขั้วโลกนะครับ นี่หมีขั้วโลก อ่ะไอพวกนี้มันน่าจะหยุดโกรธแล้วแหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะอุ้ยอุ้ยมันจะโจมตีเราหรือเปล่า อ่ะมันมันไม่มันไม่โจมตีนะครับอาจจะปิดรั้วตรงนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวเรารอให้มันไข่อีกรอบนะครับ อ่ะนี่ไงอ่ะมันอ่ะมันจะไข่ละ อ่ะเดี๋ยวเรารอ อ่านี่ไง อ่ะมันไข่ละ อ่ะตรงนั้นก็ไข่ไข่หรือเปล่า อ่ะหลบไปก่อนอุ้ยเราจะเราต้อง เราต้องหยิบแล้วเราต้องวิ่งเลยอ่ะ เราหยิบแล้วเราวิ่งเลย อ่ะตรงนั้นตรงนั้นอ่ะตรงนั้นตรงนั้นใกล้ประตูกว่า อ่ะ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 เดี๋ยวเราหยิบแล้วก็เราก็วิ่งเลยนะฮะ กว่ามันจะเตะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะขยับไปก่อนขยับไปก่อน กว่ามันจะเตะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจับแล้วก็เราก็วิ่งเลยวิ่ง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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้ววิ่งวิ่ง เออเออปิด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 อ่า ทีนี้เราก็ได้ไข่ของนกกระจอกเทศมาแล้วนะครับ เราสามารถเอาไปขายให้กับตรงพ่อค้าตรงนู้นได้นะครับ อุ้ยแต่ผมอยากเก็บไข่อีกรอบอ่ะ อ่ะตรงนั้นยังมีไข่อยู่ เดี๋ยวเราวิ่งไปเก็บ อ่ะเดี๋ยวเราเก็บแล้วแล้วเราก็วิ่งเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหามุมก่อนหามุมก่อนอ่ะวิ่ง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 ออกวิ่งออก อุ้ยอุ้ยปิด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 เอออ่ะอุ้ยเอาจะเปิดทำไมล่ะ อ่ะเรียบร้อยนะฮะ เราได้ไข่มาประมาณสองอันนะฮะ และเราเนี่ยก็สามารถเอามาขายให้กับพ่อค้าตรงนี้ได้นะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเมืองอาเชนนะครับ อ่ะและถ้าใครอยากเล่นเมืองนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้ง ยู ไอ ดี ของผม อ่ะถ้าใครอยากเล่นแมปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้ง ยู ไอ ดี ของผมเนี่ยไว้ใต้ล่างคลิปให้นะครับ อ่ะและถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ อ่ะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ